สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่องดีแล้วที่เสร่อกับดิฉันนางสาวเสร่อเสร่อมาพบกันอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานมากคิดถึงเสร่อกันใช่ไหมล่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะมา แกะอัลบั้มพี่แบมแบมค่ะ คืออัลบั้มอัลบั้มแรกที่เสร่อซื้อมาเลยตั้งแต่ติ่งมานะคะ กล่องพี่แบมเลยนะคะ ทุกคนดูสิกล่องพี่แบมสวยไหมอะสวยมากๆ สวยมากๆเลย และเราก็ได้ โพลารอยด์ใช่ไหมเอ้ยโพลารอยด์อันนี้ปะ อันนี้คือการ์ดใช่ปะทุกคน ทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะ มันจะวิบวิบวับวับหน่อยอะ น่ารักสุดๆอะ นี่เฮ้ยรูปนี้ก็ชอบมากเลยนะ แค่เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะ แกะพลาสติกออกมาสวยมาก สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในกันว่าจะเลยนะคะทุกคน ว้าวด้านในกล่องเอ้ยน่ารักมากเลยอะ เราก็จะมาเปิดข้างข้างในกันนะทุกคน อุ้ยอะไรอะ อุ้ย นี่ photobook เฮ้ยอันนี้เครดิตทุกคนเครดิต เป็นเครดิตเพลงเนาะ อืม หนูชอบ ใครเป็นแบบหนูบ้าง อุ้ยชอบอ่ะ แผ่นอกนั่น <laughs> อุ้ยเท่มาก สวยอะภาพนี้สวยจริงๆชอบชอบภาพนี้มาก อุ้ยทุกคน ว้า แหวนมาจากกระดาษสีม่วง <laughs> ดาดา อุ้ยนั่งเก้าอี้หันมอง อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เป็นใสๆทุกคนเห็นปะ เห็นภาพชัดไหมอ่ะ มีสติกเกอร์ มีสติกเกอร์ แต่เรามาแกะกันดีกว่า ว้า ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิด photobook อันนี้ก็แผ่นซีดีเนาะ โอ้ยไม่แกะหนูกลัวพัง <laughs> เรามาเปิดข้างใน photobook กันค่ะทุกคน ริบบอน กล่องแกะอัลบั้มพี่แบมแบมไปเรียบร้อยแล้วนะครับดิฉันนางสาวเสร่อเสร่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย